พาเที่ยวสกายทรีตึกที่สูงที่สุดในญี่ปุ่นแล้วก็แวะกินซูชิกันค่ะ ยาโฮยาโฮสวัสดีค่ะ นี่ช่องราตรีเจแปนเองนะคะ ช่วงเที่ยงวันเสาร์แดดร้อนๆ แดดญี่ปุ่นเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ช่วงหน้าร้อนมีธุระไปหาหมอฟัน
ราตี
เราก็เลยตั้งใจว่าวันนี้จะขึ้นรถเมล์ไปนะคะ แต่ด้วยความเป็นแม่ค่ะทุกคนดูสิคะ ยุ่งมากขี้หลงขี้ลืม ลืมถอดหมวกกันน็อกค่ะกันน็อกขึ้นรถเมล์จนลูกต้องเตือนว่าแม่ลืมถอดหมวก
หมวก
เป็นไปได้นะคะ พอเป็นแม่แล้วทำหลายอย่างขี้หลงขี้ลืมค่ะ มีแม่ๆคนไหนเป็นแบบราตรีบ้างไหมคะ ติสตางค์ความจงความจำเริ่มไปหมดแล้วจ้า นี้ที่เลือกขึ้นรถเมล์เพราะว่าสะดวกมากค่ะ มาจอดที่หน้าร้านหมอฟันเลย และนี่ก็รอข้ามทางม้าลายอยู่เหลือบมาเห็นดอกไม้ค่ะ เอ๊ะนี่มันดอกดาวเรืองหรือเปล่า คล้ายๆ ดอกดาวเรืองบ้านเราเลยข้ามถนนเขียวแล้วก็รีบจำเดินอย่างไม่รอช้าค่ะ
เมื่อไฟข้าม
ร้อนก็ร้อนจนมาถึงร้านหมอฟันแล้วก็ทำฟันเรียบร้อยฟันเสร็จคุณหมอบอกว่าอย่าเพิ่งดื่มน้ำอย่าเพิ่งกินข้าว
หลังทำ
สามสิบ นาที
ราตี
กับพี่เคนก็เลยพาอามูไปดูร้านของเล่นค่ะ ร้านของเล่นมือสองแต่ว่าอามูเริ่มโตแล้วเริ่มเลือกของเล่นเองแล้วจ้า
แต่
ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่เลยไม่ได้อะไรติดมือมาแรกพวกเราว่าจะกลับบ้านนะคะ
ตอน
แต่พอรถเมล์ผ่านมาบอกว่าลงสกายทรีพวกเราก็เลยเปลี่ยนใจแล้วก็มาเที่ยวที่สกายทรีตรงหน้าร้อนซึ่งก็นานมากๆแล้วที่ไม่ได้พาลูกไปเที่ยวที่ไหนนะคะ
จ้ะ
ก็อาโมโรวันจันทร์นี้ก็เริ่มเปิดเทอมแล้วก็คิดว่าพาลูกมาเปิดหูเปิดตาสักนิดนึงก็แวะเที่ยวสกายทรีชั้นล่างค่ะ
หนึ่ง
ด้านล่างจะมีร้านขายปลานะคะ ใครเคยมาเคยเห็นหรือเปล่า ปลาน่ารักน่ารักเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แต่ก็ยังไม่ได้ซื้ออะไรกลับมาเพราะว่ายังหาที่วางไม่ได้ เราก็มาที่ร้านซูชิ ซึ่งพวกเราทำการจองออนไลน์มาตั้งแต่นั่งรถเมล์แล้วนะคะ มาถึงก็รอไม่นานค่ะร้านซูชินี้สาขาใกล้ๆสกายทรีคนเยอะมากเลยค่ะ
ร้าน
ชาวต่างชาติก็เยอะนะคะ ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ลูกค้าเยอะราตรีแนะนำให้จองก่อนล่วงหน้าค่ะ จะได้ใช้เวลารอไม่นานเข้าร้านมาเราก็ได้โต๊ะเบอร์เก้าโต๊ะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
พอเข้า
ด้านบนจะสามารถเปิดได้ด้านในจะใส่เครื่องปรุงไม้จิ้มฟันช้อนส้อมไว้จ้าเห็นซูชิสายพานแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะร้อนแบบนี้พี่เคนก็ขาดไม่ได้ที่จะสั่งน้ำลำไยและของอามุโร่ก็จะเป็นน้ำคาราพีส
ฝา อามู ร้อน
เพื่อนๆเคยกินกันไหมคะ น้ำคาราพีสเด็กที่นี่จะชอบมากเลยค่ะ
เด็ก
ต่อจากนั้นก็เลือกสั่งเมนูเองเลย วันนี้น้องอามุโร่ดีใจสุดๆ เพราะว่าไม่ได้มากินแบบนี้นานมากๆแล้วจ้าอยู่แต่บ้านที่น้องเลือกสั่งนะคะก็จะเป็นซูชิหน้าไข่ปลาแซลมอนค่ะ
สิ่ง
เพื่อนๆชอบกินกันไหมคะ แล้วเด็กๆที่บ้านชอบกินกันไหมเอ่ยก็จะออกเค็มๆมันๆนะคะอามุโรตักกินแล้ว
รสชาติ
ตักกินเองเลยนะคะท่าทางจะหิวมาก วันนี้น้องอามุโรกินไปทั้งสี่ชิ้นนะคะ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่แปลกประหลาดมาก ปกติน้องจะกินข้าวน้อยมากจ้า
ส่วนละ
ติก็กินข้าวกลางวันมาเต็มที่แล้วค่ะ ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่แต่ก็สั่งน้ำส้มมากินนะ คำว่าไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ของราตรีก็กินไปประมาณ สี่ห้าจานเลยนะคะ น่าจะเป็นซูชิหน้าปลามักกุโระค่ะ หรือว่าปลาทูน่านั่นเอง และนี่ก็เป็นซูชิหน้าถั่วเน่า และมากุโระสับกับไข่ต้มยางมะตูม น่ากินมากๆเลยค่ะอามุโรอยากเห็นพ่อเป็นคนตลกตลกก็เลยให้พ่อทำตลกตลกให้ดูค่ะทุกคน อะไรที่ทำให้ลูกหัวเราะได้ มันก็เป็นสิ่งดีใช่ไหมคะ แล้วก็บอกว่าพ่อทำอีกพ่อทำอีกผมอยากดูครับ ซูชิจานนี้จะเป็นหน้าชิราสึนะคะปลาเล็กปลาน้อย
ร้านซูชิร้านนี้เราสามารถใส่เครื่องนับจานไปได้เลยนะคะ ว่าเรากินทั้งหมดกี่จาน
ครบห้าจานเราจะได้เล่นเลือกเกมหนึ่งครั้ง ถ้า random ถูกก็จะได้ คิว อาร์ code มาสแกนเล่นเกมตรงนี้ วันนี้ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ บ๊ายบาย